อ่าพี่
ใช่ครับของของโรงพยาบาลรามาธิบดีมูลนิธิรามาธิบดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับการให้ไม่มีสิ้นสุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเอ่อช่วยกันระดมทุนสร้างห้อง
อ่า
ไอ ซี ยู ความดันลบสำหรับ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่มีโรคติดต่อที่แบบเกิดอาการวิกฤตที่จำเป็นต้องใช้ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เป็นกระบอกเสียง
ค่ะคือได้มี
ใช่
พี่เกรทก็ได้ช่วยใน
การถ่ายทำเป็นภาพยนตร์โฆษณาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็พูดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนแบบทางโรงพยาบาลก็ได้ไปถามแบบคนอื่นๆมาว่ามันจำเป็นขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมเห็นว่ายุคนี้มันมีโรคระบาด
อา อืม
ค่ะ
หลายอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ห้องเนี้ยน่าจะสำคัญ
อืม
ถ้าสมมติคนวิกฤตมาแล้วมันจำเป็นต้องใช้อ่ะก็สามารถช่วยชีวิตคนได้
อย่างพี่เกรทเองได้มีส่วนช่วยในหลาย
อืม
ๆ โครงการแล้วด้วย
เนาะที่ผ่านมา
ใช่ครับก็ โดยปกติที่ผ่านมาก็ถ้าได้มีโอกาสช่วยที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ก็จะจะได้ช่วยเหลือตลอดเราก็จะได้ไปช่วยอย่างน้อยที่สุดคนที่เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับได้เป็นกระบอกเสียงก็ดีมากๆแล้ว
อืม
ใช่
สามารถร่วมยังไงได้บ้าง
ฝากเชิญชวน
เชิญ
ไหมคะ
แล้วกันค่ะเชิญชวนหน่อย
ค่ะว่าจะมาระดมทุนได้ยังไงบ้าง
ก็ผมเชื่อว่าพอหลังจากที่อ่าภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้ออกไป
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์ก็น่าจะมีช่องทางผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาค
อืม
อันนี้เป็นเบื้องต้นในเรื่องของการบริจาคแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันคือช่วยกันดูแลตัวเองให้ไม่ป่วยจะได้ไม่ต้องใช้ห้องนี้
อา
ถูกไหมเออโอเคโอเค
ตอนนี้ล่าสุดอะโควิดมันกลับมาอีกแล้วอะที่ได้ข่าว
มัน หวั่น นะ
ครับ
เออมันความน่า
คะระลอกสอง
มีข่าวว่ามันกลับมาอีกแล้ว
กลัวยัง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็อัปเดตเนาะอัปเดตเรื่อยๆผมว่าแบบสิ่งที่สำคัญเราเราแบบเรียกว่าเห็นใจสำหรับสำหรับถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์เหมือนเหมือนรอบแรกอะ
อืม ค่ะ
เห็นใจสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าใครที่ได้รับผลกระทบเยอะๆอะเราเห็นใจคือเราบางทีแบบขนาดเราเองเราก็โควิดศูนย์บาทเหมือนกันอะ
อา
อยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืมๆ
มันศูนย์บาทกันไม่ไหวแล้วนะพี่ว่าต้องมีคน skill ทำอาหารขายกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
คืออันเนี้ยอย่าให้มันอย่าให้มันเกิดถึงถึงจะต้องล็อกดาวน์เหมือนรอบแรกเลยเพราะว่าแบบคนเดือดร้อนเยอะมากเขาบอกว่าอะไรจะไม่มี work ให้ทำจะไม่มี home ให้อยู่แล้ว
อา
ก็ต้อง work from home
แต่ของพี่เก รทก็ยังเหลือละครอันไหน
ใช่โอ้โหนี่หลังโควิดมานี่ถ่ายยับเลยนะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ครับดาวคนละดวงก็ถ่ายเร่งๆเลยแล้วก็ตอนเนี้ยได้ข่าวโควิดมาอีกทีนึงก็
กลัวจะกระทบอีกไหม
จะกระทบไหมคะ
จะกระทบไหมคะ
นั่นน่ะสิก็คือแบบก็ก็ได้แต่พูดแล้วก็พยายามดูแลตัวเองแล้วก็เหมือนแบบผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่ะเคยผ่านรอบแรกมาแล้วอะ
อา
มันมี skill ในการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นมันก็ต้องระวังรู้ว่าพอเวลาล็อกดาวน์นานๆมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตบ้างมันก็น่าจะแบบไม่ควรเกิดขึ้นอีกทีอีกครั้งอะไรเงี้ย
อืม อย่างตอนนี้ต้องเตรียม ความพร้อมตั้งรับยังไงบ้างคะ
เราใช่ไหม
อา
คือจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่พอหายไปแล้วเริ่มกลับมาใช้ชีวิต
ค่ะ
เริ่มปกติแล้วแต่ตัวผมเองผมก็ยังรู้สึกว่ามันควรที่จะเป็น new normal อยู่ก็คือใส่หน้ากากหรือว่าแบบล้างมือถี่ขึ้นอ่ะในทุกๆวันนี้เห็นเจลที่ไหนก็ก็กด
ค่ะ
ไปไหนมาไหนขึ้นรถก็ต้องต้องล้างมือผมว่าอันเนี้ย ก็ยังทำอยู่ก็ถือว่าเป็นเป็นวิธีการหนึ่งที่เรียกว่ากาดไม่ตก
อืม
อย่างหนึ่งที่ที่เรากำลังทำอยู่
อา
แล้วก็พอตอนนี้มันเริ่มกลับมาอีกอะเราก็ยิ่งต้องใส่ใจว่าเราจะไม่ไม่หย่อนในพฤติกรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไอ้อย่างหลายคนเริ่มรีบ
อืม
ใช่
ไปนวดก่อน รีบไป paint เล็บก่อน ทำนู่นทำนี่ก่อน เราต้องรีบไหม
รีบไปเสริมหล่ออะไร
เราต้อง
รีบไปเสริมหล่อ
บ้างไหมคะ
เสริมไหมคะ?
ฉีดนู่นฉีดนี่ อะไรเงี้ย
เออพูดปุ๊บนี่นึกออกเลยนะต้องรีบเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
หน้าผากย่นแล้วเนี่ยอะไรเร็วนี้แล้วกันขอบคุณมากไปจิ้มไว้ก่อน
มีรีบไปจิ้มไว้ก่อนไหมคะ?
เออ
ครับ
ต้องรีบไปเที่ยวไหมพี่เดี๋ยวถ้าเกิดมันล็อกดาวน์อยู่เดี๋ยวออก
เออจริง ๆเรา
รีบไปเที่ยวไหมเหรอจริงๆเรื่องเที่ยวยังแบบ
เออ
ตัวเราเองยังไม่ได้คิดมี plan ว่าว่าจะไปเที่ยวนะเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ยังแบบ มันก็ยังไม่ไว้ใจไหมคือต่อให้ต่อให้จะไม่มีผู้ป่วยในประเทศนานแล้ว
ค่ะ
มันก็ยังมีความรู้สึกกังวลยังยังไม่ไว้ใจอยู่แล้วก็อีกอย่างเริ่มกลับมาทำงานเยอะแล้วด้วยก็เลยแบบว่า ยังไม่มี plan นั้นแล้วตอนเนี้ยมาอีกก็แบบอืม
แล้วอย่างโรงเรียนของกู๊ดล่ะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อก็คือน้องก็ดีครับตอนนี้ก็เตรียมการสอน
ค่ะ
แล้วก็มีสอนออนไลน์ด้วยอะไรด้วยการสอนออนไลน์มันก็ ปลอดภัยหน่อย
อืม
แล้วนักเรียนที่เข้ามาก็ต้องต้องดูแลวัดไข้ล้างแอลกอฮอล์อะไรกัน
อืม
อืม
ใช่
ก็ถือว่าปรับตัวไปใช่ไหมคะ
ถือว่าปรับตัวครับ
อะ เตือนหน่อยแล้วกันค่ะ
โอเค
ทุกคนต้องการ์ดอย่าตกนะคะ หลังจากนี้
เออจริงอ่ะ
เออ
แต่บางคน
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะก็เรียกว่าผ่านวิกพวกเราทุกคนคนไทยผ่านวิกฤตครั้งแรกมาแล้วล็อกดาวน์มาแล้ว รู้อยู่แก่ใจว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้างแล้วก็เห็นใจทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ อยากบอกให้ทุกคนว่าสิ่งที่เรากาดไม่ตกอยู่แล้วก็ก็ต้องก็ต้องมีอยู่ต่อไปส่วนใครที่แบบ อาจจะเผลอกาดตกไปบ้างก็ลอง ใส่ใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเหมือนที่เคยทำในครั้งแรกเหตุการณ์ครั้งนี้จะได้ไม่ไม่บานปลายไปถึงล็อกดาวน์อีกรอบครับผม
อา
อะ
ใช่อ่ะ
อาถามเลย
ขอเข้าเรื่องเลยนะ
ไปถ่าย
ค่ะ
คะคุณเกรท
ละครละ
วรินทรค่ะ
ค่ะ ความสัมพันธ์ค่ะ
อะ
สรุปว่า
ได้ข่าวว่ากลับมาโสดแล้วค่ะ
เออ
เออคุณเปิดเลยนะ
ใช่ไหมคะ?
ฉันรักเธอ
<chuckles>
เออ
ดีใจ
ก็ <laughs> ยังไงดีจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อา
ก็ คุยกัน ทั้งสองคนแล้วว่า
ค่ะ
บางครั้งแบบ เออมัน คุยกันแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันอะ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอะ
อืม
สบายใจ
มันกลับสบายใจกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นแบบนั้น
อืม
นานหรือยังคะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง
อืม คือ
อืม
ใช่
หลังจากมีข่าวที่มีปัญหา หรืออะไรเงี้ยคะ ก็พยายามปรับ
คือคือทุกครั้งทุกครั้งที่มีปัญหาก็พยายามพยายามปรับกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่มันก็ยังมีหลายๆอย่างที่แบบว่ามันเกิดความไม่สบายใจกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบมันก็ได้คุยกันแล้วลองแบบนั้นแบบนี้ก็สุดท้าย เออพอมาคุยกันอีกทีหนึ่งมันรู้สึกว่า เป็นพี่น้องกันทำไมมันคุยกันแล้วมันแบบมีรอยยิ้มมากกว่า
อืม จริง ๆ สาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะ?
ค่ะ
จริงๆก็ผมว่าด้วยเอาเวลาส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยทัศนคติส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีอะไรแต่ว่าการทำงานคนคนละแบบกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยตัวผมบางทีแบบเราเองก็แบบ
อืม
ทำงานแล้วบางครั้งก็เรื่องเวลาไม่ได้ปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
เออทะเลาะกันบ่อย
เรียกว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากเวลา
ปัญหาส่วนใหญ่มาจาก เวลาด้วยนะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็แบบ
ค่ะ
หลายๆอย่างแหละเรื่องความชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยอืม
อืมข่าว
แต่ว่า
ใช่
ต่าง ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
คุยคุยเคลียร์กัน
ค่ะ
ได้
ด้วยดี
ฮะ
ด้วยดี
จบ
อย่างอ่า
ใช่ไหมคะ
ด้วยดี
จบด้วยดีครับด้วยดีตอนนี้ทุกวันนี้ก็ก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่าแบบ
ค่ะ
เออมันแบบอย่างที่บอกว่ามันคุยกันด้วยความสบายใจ
เหมือนธนนท์เขา
ว่าจะอยู่ตรงนี้
โพสต์เศร้าๆหน่อยว่าอยู่คนเดียวได้บ้างแล้วเหงา
เออ <chuckles>
เหรอเหรอ
ทำ
เออ อาอย่างหมอออสก็โพสต์ดูเศร้า
เพลงได้นิดหน่อย
ๆ เนาะ
อยู่คนเดียว
<laughs> มาเป็นเพลง
ใคร
ได้บ้างแล้ว
ไหม
หมายถึง
หมอออน
หมออร
คุณหมอเหรอ
อา คุณหมอ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เห็นแต่ก็แต่ก็ทุกวันนี้ก็เหมือนแบบยังให้กำลังใจกันอยู่
อืม ค่ะ
เรียกว่ามีมีอะไรที่เหมือน ไม่สบายใจเขาไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ยังยังคุยกันอยู่
อืมจริง
อืมจริงๆค่ะ
ๆเราเสียดายเวลาไหมคะ?
อืมผมว่าไม่ไม่เสียดายนะคือแบบ เอ่ออย่างน้อยมันก็ได้สอนให้ให้เรารู้ว่า เราเป็นแบบไหนแล้วก็เหมือนแบบมันก็สอนให้เรา ก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งในในเรื่องของในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ไม่เสียดาย
ด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะ
อย่าง
เป็นดาราด้วยไหมคะพี่เกรท
ครับ
คนที่จะเข้ามาเลยต้องแบบ ต้องวางตัวหรือต้องปรับตัวเองมากพอสมควร
อันนี้อันนี้ผมพูดตรงนะอย่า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 พูดว่าให้คนที่เข้ามาหาเราต้องปรับตัวเลยผมว่ามัน
อืม
จริงๆมันต้องถ้าเกิดคนคบกันในความคิดผมมันก็คงต้องทั้งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางอย่างมันอาจจะยากสำหรับผมบางอย่างมันอาจจะยากสำหรับเขา
อืม
แล้วมันก็เลยแบบ ถ้าเกิดมันมีความทุกข์มันก็ไม่ดีกับความรู้สึกทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
แบบนี้อนาคตก็คือจะกลับกลับมาคบกันอีก
อย่างครอบ
ตอนนี้อ่ะโอ้
โอกาส
ใช่อนาคต
คิดว่าคิดว่าไม่ครับแต่ว่าคือเหมือนแบบ
อืม
มันอยู่ตรงเนี้ยมันสบายใจแล้วเออ
เรียกว่าโอกาส return ไม่มีแน่ ๆ
อืม
อืมไม่น่าหรอกอืม
ณณตอนนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันแบบว่าเรายังรู้สึกว่าแบบ ด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรที่มันไม่ได้มีเวลา ไปทำนู่นนี่นั่นเลยอะก็ ขอเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
อืม
ยังยังไม่คิดที่จะ ที่จะมีใครหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่า เราไม่ค่อยไม่ค่อยขี้เหงาอ่ะเออ
อืม
โสดเป็นเพื่อน
อยู่ได้อยู่ได้
จริง ๆเราเสียใจไหมคะพี่เกรท
บอยเหรอคะ
เพราะว่าดูเหมือนแบบพี่เกรทปรับตัวแบบดูปกติ
อะไรนะฮะ
ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยจริง
hurt ไหมคะ
ๆเราเศร้าบ้างไหมหรือว่า
hurt ไหม hurt
เราเก็บอาการหรือ
เสียใจ
จริงๆเรา hurt
โห
ไหมเออ
เปล่า
ไหมคะ?
เก็บอาการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือหรือทำใจมาก่อนหน้านี้แล้ว
hurt ดีก็ก็
เออ
มีความรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันมัน
ค่ะ
มันใช้คำว่า hurt ก็ไม่ถูกนะ hurt มันเหมือนแบบ ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันด้วยความเข้าใจคืออย่างแรกมันก็ต้องยอมรับความจริงกันทั้งคู่ก็เลยก็เลยแบบเสียใจแต่ว่าไม่ได้
จะ
hurt ครับ
อืม
อืม
อย่าง
ผมดูปกติใช่ไหม มันก็ต้องพูดก็ต้องปกตินะเออ
เออๆ
อย่างคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะกับความรักครั้งนี้ที่มันอาจจะไม่ได้
ค่ะ
เออกองน่าจะตามแล้วล่ะนะ แม่ไม่ได้ว่าไงครับก็แม่ทุกอย่างทุกอย่างแม่ก็
ค่ะ
แล้วแต่เราแต่ว่าก็ก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าแม่ไม่ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เรา
อืม เหมือนเพื่อนๆในแก๊ง
หลังจากนี้จะโสดยาว ๆ ไหมคะ?
<chuckles>
คิดว่า
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้ก็โสดเลยอะก็แบบไม่ได้ไม่ได้คุยกับใคร
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้ได้เจอตัวเองมากขึ้นอย่างที่บอกว่าความรักครั้งนี้มันก็สอนให้เราได้ได้เจอตัวเองว่าอันไหนที่เราแบบโอเค หรือว่าอันไหนที่เราแบบลำบากใจอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยแบบได้อยู่คนเดียวครับก็ happy ดี
กี่ปีคะพี่เกรท
ฮะ
สิริรวม
น่าจะสักสองสามปีครับ
อืม